เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายน้องอันกันอีกนะคะ เมื่อกี้ก็ แอบถ่ายไปแล้วแต่แบบน้องอันเดินหนีเรานี่เราจะตั้งกล้องถ่ายนะคะ
ใส่ปุ๋ยอย่างเขาปวดตายวะ
เห็นมาห้ามาแล้ว
วันนั้นพอไปวิ่งเต้นไม่ใช่
เกิดเราตลอดเลย
ตาแดงกลางอมชอย่างก็
น้องอ่านบอกว่าอายกลางอมชนะคะวันนี้แล้วก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆไปให้เพื่อนดูด้วยนะวันนี้ มีซูมเข้าซูมออกนะ
เราก็มองเห็นไม่ได้
ตาโขดแดงอะตอนเนี้ย
น้องอันบอกว่าเขินมากจริงๆวันนี้ก็ดูหน้าแดงมากเลยนะคะเวลาน้องอันเขินน้องอันจะหน้าแดงนะคะ
ไปหาตัวนู้นว่าเขากด อะไรหรือยัง